สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปสอนศิลปะ by ครูเหมียวค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ จะรบกวนนักเรียนช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ สาระสำคัญนะคะในวันนี้นะคะ การวาดเส้นเป็นวิธีการถ่ายทอดนะคะ การแสดงออกเบื้องต้นของผู้สร้างสรรค์ งานทัศนศิลป์และงานออกแบบนะคะ โดยการสร้างรูปจากสิ่งที่เห็นภายนอกหรือสิ่งที่คิดฝันนะคะ จินตนาการขึ้นโดยเทคนิคพื้นฐาน หรือการคิดค้นกระบวนการใหม่ๆ สะท้อนอารมณ์แล้วก็พัฒนาให้สมบูรณ์ในที่สุดนะคะ จุดประกายความคิดนะคะ การวาดเส้นในภาพนี้ทำให้นักเรียนเกิดความคิดหรือความรู้สึกอย่างไรคะ การวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาตินะคะ เป็นการสร้างสรรค์ผลงานทางทัศนศิลป์ในขั้นแรกนะคะ ผู้สร้างผลงานควรมีจุดประสงค์ว่าจะศึกษาอะไรในแง่มุมไหนนะคะ โดยทำความเข้าใจให้ชัดเจนก่อน จากนั้นจึงกำหนดวิธีการศึกษา ทั้งนี้ในการสร้างผลงานควรเป็นการศึกษาธรรมชาติ ไม่ใช่การลอกเลียนแบบธรรมชาตินะคะ และใช้วิธีการวาดเส้นเป็นเครื่องมือเบื้องต้นในการศึกษาธรรมชาติ โดยวิธีการถ่ายทอดจากดินสอจะทำให้พัฒนาไปสู่ผลงานที่สมบูรณ์ต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างศิลปินกำลังวาดภาพจากการศึกษาธรรมชาตินะคะ ต่อไปนะคะ ผลที่ได้จากการศึกษาธรรมชาติจะช่วยสร้างความคิดความรู้สึก และวิธีการสร้างผลงานตามมโนภาพที่ต้องการได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ห้างแดงนะคะ แล้วก็จัตุรัสกรุงโรม แล้วก็ภาพนักเรียนค่ะ 2. การวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของงานทัศนศิลป์นะคะที่สำคัญนะคะ งานทัศนศิลป์เนี่ยผู้สร้างสรรค์ต้องฝึกฝนพื้นฐานให้เชี่ยวชาญนะคะ โดยไม่ยึดติดกับทักษะความถูกต้องและความชำนาญ การวาดเส้นจะต้องประกอบไปด้วยความกล้าแสดงออก ความสนุกสนาน และก็ความอิสระที่จะทดลองค้นคว้าสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ อันนี้ก็เป็นการวาดเส้นนะคะวาดเส้นของสถาปนิกนะคะ ใช้ในการเขียนแบบและการร่างความคิดเบื้องต้นนะคะ ก่อนการออกแบบนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพแปลนนะคะ อันนี้ก็เป็นการวาดเส้นของจิตรกรนะคะ เป็นการร่างภาพเบื้องต้นก่อนนะคะ เป็นผลงานวาดเส้นของสุกิจนะคะ ตันมั่นคงค่ะ 3นะคะ การวาดเส้นของประติมากรค่ะ เป็นการแบบร่างเพื่อเบื้องต้นนะคะ ของรูปทรงและปริมาตรนะคะ ก่อนนำไปสร้างด้วยเทคนิควิธีแล้วก็วัสดุนะคะ กรรมวิธีต่างๆทางประติมากรรมนะคะ นอกจากนี้ยังรวมถึงการวาดเส้นของนักออกแบบด้านต่างๆ เช่น นักออกแบบโฆษณา เครื่องประดับเฟอร์นิเจอร์ ผลิตภัณฑ์ งานประยุกต์ศิลป์ แฟชั่น ซึ่งจะใช้การวาดเส้นเป็นแบบร่างความคิด จากนั้นจึงพัฒนาไปสู่การขยายแบบในรายละเอียด และนำไปสู่ผลงานจริงต่อไปค่ะ อันนี้การวาดเส้นโดยการวิเคราะห์ธรรมชาติไปสู่การแสดงออกนะคะ การศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลจากธรรมชาติในแง่มุมที่สนใจแล้วก็สร้างงานวาดเส้นตามทัศนะส่วนตัว มีการตัดทอนเพิ่มเติมและช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์นะคะ การวาดเส้นมีวิธีการต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. การวาดเส้นประสานกับอารมณ์และก็ความรู้สึกนะคะ ตัวอย่างผลงานนะคะ 2. นะคะ การวาดเส้นลักษณะท่าทางและความเคลื่อนไหวค่ะ อันนี้ก็นะคะเส้นก็จะมีลักษณะของความเคลื่อนไหวมาด้วยนะคะ 3. นะคะ การวาดเส้นแรงเงาด้วยน้ำหนักอ่อนแก่นะคะ นอกจากการวาดเส้นแล้วก็ยังมีการลงน้ำหนักอ่อนแก่ด้วยนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกนะคะ มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ 4. การวาดเส้นและจินตนาการโดยอิสระนะคะ นอกจากการวาดเส้นแล้วนะคะ ก็ยังมีการวาดจินตนาการเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ จากความคิดของตนเองนะคะ อิสระแบบอิสระนะคะ ต่อไปนะคะ การร่างภาพด้วยการวาดเส้นนะคะ การร่างภาพด้วยการวาดเส้นคือการศึกษาสังเกตแบบจากธรรมชาติ หรือวัตถุสิ่งของแบบองค์รวมแล้ววาดขึ้นอย่างคร่าวๆประกอบด้วยโครงรูปมีรายละเอียดพอประมาณนะคะ และใช้เวลาปฏิบัติงานไม่มากนักนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการวาดเส้นนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าดีไลน์นะคะ ก็คือการวาดเส้นเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการวาดเส้นคร่าวๆนะคะ ประกอบด้วยโครงรูปนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ที่เราจะได้เรียนแล้วก็ฝึกปฏิบัติกันนะคะ ให้นักเรียนสร้างสรรค์ผลงานวาดเส้นโดยการศึกษาธรรมชาติทิวทัศน์ขององค์พระปฐมเจดีย์นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ 1 ผลงานนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ ในการจัดภาพนะคะ ว่าจะให้จุดเด่นเนี่ยอยู่บริเวณตรงกลางหรือค่อนไปทางซ้ายทางขวานะคะ นักเรียนก็ต้องวางจุดเด่นแล้วก็วางหน้ากระดาษให้เหมาะสมและก็สวยงามนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะที่มีการจัดวางนะคะจุดเด่นไว้บริเวณตรงกลางนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานของนักศึกษาปี1ค่ะ เป็นการวาดเส้นดีไลน์นะคะ ก็คือว่าการวาดเส้นแบบโครงรูปแบบคร่าวๆง่ายๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ก่อนที่เราจะวาดนะคะ เราก็มาดูรายละเอียดนะคะว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างในนี้นะคะ ในรูปในที่สิ่งที่เราจะวาดนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ก็มีตั้งแต่ยอดเลยนะคะเขาเรียกว่ามงกุฎนะคะ2นะคะ อิศวรวัชระนะคะ3เม็ดน้ำค้าง4ปรียอด5หน้ากระดานนะคะ แล้วก็6นะคะ บริเวณนี้เราเรียกว่าปล้องไฉนนะคะ7นะคะ บัวถลาหน้ากระดานนะคะ8เสาหารหรือช่องมหวดนะคะ9บัลลังก์นะคะ10บริเวณระฆังนะคะ แล้วก็11นะคะ บัวใบเทศหรือว่าช่องคูหานะคะ12นะคะ อาสนะบัวนะคะ13นะคะ ฐานพระ14มาลัยเถานะคะ15ฐาน16ฐาน17ฐาน อันนี้เราก็รู้ไว้นะคะ เราจะได้บางทีนะคะ วาดเราก็จะได้อิงกับความจริงด้วยนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ แล้วก็การสร้างสรรค์ผลงานนะคะ เราก็หาเส้นกึ่งกลางของภาพก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ด้านบนที่ครูกะนะคะ แล้วก็ ที่เพื่อนๆทำนะคะ ก็ มันจะมีเป็นแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ก็จะประมาณช่วงละ10เซนนะคะ ด้านบนกับด้านล่างนะคะ เราแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ เราก็จัดหน้ากระดาษให้สวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะเราก็ขึ้นรูปลักษณะของเลขาคณิตนะคะ เห็นไหมคะว่าเขาก็จะมีการใช้เส้นไม้บรรทัดนะคะ เวลาที่เขาจะทำส่วนของป้องไฉนอะไรเงี้ย ก็จะมีการตีเส้นนะคะ โดยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ก็นำหลักของเลขาคณิตนะคะ ร่างแบบเลขาคณิตก่อนนะ มาใช้สร้างสรรค์งานนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ ได้ส่วนของด้านบนด้านล่างนะคะ เราก็กะส่วนต่างๆนะคะ ส่วนของด้านบนนะคะ เป็นป้องไฉนนะ ส่วนของระฆังนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ นะอันนี้ก็ครูก็ขยายมาให้ดูนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ป้องไฉนนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ประมาณ20 กว่าชั้นนะคะ 23 24 25 ชั้นนะคะ ทั้งชั้นบนนะคะ ก็นะคะ เราก็ฝึกนะคะ อันนี้เป็นส่วนด้านล่างนะคะ ส่วนของระฆังนะคะ แล้วก็ส่วนของฐานนะคะ อันนี้ก็ขยายให้ดูกันนะคะ อันนี้ก็ทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ทั้งหมดแล้วเราก็ลงแสงเงานะคะเราก็กำหนดทิศทางของแสงเอาเองนะคะกำหนดแสงเงานะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่องค์ประกอบต่างๆนะคะ ซึ่งเมื่อกี้เมื่อตอนแรกนะคะ ครูก็ให้ดูตัวอย่างนะคะของการ ตัวอย่างที่สมบูรณ์ในการลงทัศนียภาพโดยรอบแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานของเพื่อนเรานะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะ ก็ กระดาษ A4 เหมือนกันนะคะ แต่ เพื่อนทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ก็จะวาดเป็นลักษณะแบบเล็กๆ แล้วก็มีทัศนียภาพนะคะ ส่วนขวามือก็จะเป็นใหญ่ๆนะคะ ก็นักเรียนดูสิคะว่างานมีลักษณะอย่างไร แล้วก็เลือกสร้างสรรค์ผลงานให้ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานอีกเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใส่ตามจินตนาการได้เลยนะคะ ทัศนียภาพนะคะ แล้วก็จัดกระดาษให้ดี จัดหน้ากระดาษให้ดีให้สวยงามนะคะ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ